สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 23 มีนาคม วันพฤหัสนะครับ เด่น 3 แถวนะครับ แถวแรกปกตินะครับ 38 มากับ 1907 แถวที่ 2 นะครับ พิเศษ 70 มากับ 4281 แถวที่ 3 VIP 12 มากับ 4036 นะครับ เด่น 3 แถวเด่นไปที่ 38 มากับ 0714 3มา38ครับ30 37นะครับ31 34 8มา80ครับ87 81 84นะครับ หลักร้อยวันนี้2ครับ238นะครับ230 237 231 234 280ครับ287 281 284 3ชุดเน้นไปที่38 31นะครับ30เน้น3นะครับ238ครับ231 230สำหรับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ วันพุธที่ขอโทษครับพฤหัสที่ 23 มีนาคม ขอให้โชคดีครับ